ทุกคนครับเวลาที่เราจะเกาสายหรือว่าโซโล่ในคอร์ดเนี่ยถ้าเราใส่เทคนิคการสไลด์ลงไประหว่างที่เราเล่นคอร์ดเนี่ยมันจะทำให้มีความเรียกว่าไพเราะมีสีสันนะครับมันโน้ตมันจะได้กลมกล่อมดูละมุนมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเป็นนักกีตาร์มือใหม่ที่เพิ่งที่จะมาฝึกการโซโล่ในคอร์ดอาจจะรู้สึกฟังแล้วงงเอ้าถ้าจับคอร์ดอยู่แล้วเนี่ยมันจะไปสไลด์ได้ยังไงจะเอาเวลาไหนไปสไลด์จะเอาจังหวะไหนใช่ไหมครับเพราะว่าการสไลด์เนี่ย ถ้าเรามือเราเต็มคอร์ดอยู่อย่างเงี้ย ถ้าตบสายเกี่ยวสายยังพอเป็นไปได้ใช่ไหมฮะสมมติว่าตบสายเกี่ยวสาย อย่างนี้ตบ เกี่ยว ยังพอได้แต่สไลด์เนี่ยมันจะต้องยกฟอร์มนิ้วออกใช่ฮะมันต้องยกฟอร์มนิ้วออกแต่ผมมีเคล็ดลับที่เหมือนเส้นผมบังภูเขานะครับผมเชื่อว่าถ้าทุกคนปลดล็อกตรงนี้ไปได้เนี่ยจะสามารถที่จะเพิ่มความหลากหลายให้กว้างเข้าไปในการคิดงานนะครับในการที่จะเรียบเรียงโน้ตในการเล่นเกาสายหรือว่าโซโล่ในคอร์ดเนี่ยนะฮะก็คือ ทุกคนไม่ต้องไปสนใจว่าในตอนที่ยกออกเนี่ยเราจะได้จับคอร์ดอยู่ไหม สมมติว่าเป็น D minor นะฮะ อย่างเงี้ยถ้าจับคอร์ด D minor ไปจะไปสไลด์ตอนไหนวะอาจจะงงใช่ไหม ทุกคนให้คิดอย่างนี้นะว่าไม่ว่าคุณจะจับคอร์ดไหนก็แล้วแต่ถ้าคุณเล่นโน้ตสองโน้ตพร้อมกันเนี่ยสองโน้ตขึ้นไปนะฮะนั่นมันก็คือคอร์ดแล้วนั่นมันก็คือเสียงคอร์ดแล้วถ้าคุณคิดแบบนี้คุณจะเฮ้ย มันใช่จริงด้วยนะครับไม่เห็นภาพลองดูฮะอย่าง D minor อย่างเงี้ยเล่นสองโน้ตพร้อมกันก็กลายเป็นเป็นคอร์ดได้แล้ว เห็นไหมฮะ ผมก็เลือกที่จะเอาเอาเบสนะครับซึ่งเล่นโดยโดยนิ้วโป้งมือขวาเนี่ยมาคุมเบสของตัวมันเองก็คือสายสี่สายเปิด นะครับตรงเนี้ย อ่าแล้วก็แล้วก็ผมเอามาจับคู่กับสายล่างก็คือโน้ต G บนสายหนึ่งเฟรตที่สามโดยการสไลด์จาก F มา G ก็คือจากหนึ่งมาสาม อันนี้ก็เป็นเป็นเสียง D minor แล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ แต่อย่าอย่าอย่าพยายามไปโดนสายสองนะครับถ้าถ้าไปโดนสายสอง มันมันอาจจะไม่ใช่ D minor แล้วแต่ถ้าเป็นแค่สองเนี่ย อ่ามันก็จะมีมีกลิ่นอายแต่ไม่ใช่ว่าเล่นแค่นี้จะเป็น D minor ได้นะฮะมันจะต้องมีทำนองที่ปูปูเรื่องมาก่อน อ่านะครับถ้าก็ว่าอยู่ๆมาแล้วแบบเอ้ยนี่คือเสียงคอร์ด D minor มันมันก็ไม่ไม่ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่นะฮะแต่ถ้ามันมีทำนองมา อะไรประมาณนี้มันมันก็จะทำให้แบบว่านำเข้าไปสู่เมโลดี้อื่นๆเนี่ยมันก็จะมีความเป็นกลิ่นอายของเสียงคอร์ดมากยิ่งขึ้นใช่ไหมถามว่ามันใช้ได้กับทุกคอร์ดไหมแน่นอนนะฮะใช้วิธีเอาแค่สองโน้ตเนี่ยมาประกบกันมันก็กลายเป็นคอร์ดแล้วเพียงแต่ว่าเมโลดี้ของเรามันจะไปไหนแล้วก็ต้องคุมเบสด้วยนิ้วโป้งเนี่ยดีดลงไปนะฮะ อ่าผมจะสาธิตเป็น D minor เป็น G แล้วก็เป็น C นะฮะอ่านะฮะทีนี้ย้ำนะครับว่าจะเล่นคอร์ดเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณจำเป็นต้องสไลด์เนี่ยคุณก็คุมเบสให้มันเข้าจังหวะให้มันไม่แตกแถวออกไปแค่นั้นพอไม่ต้องไปจับรูปแบบของคอร์ดถือว่าเข้าใจตรงกันตรงนี้เนาะอ่าสมมติเป็น D minor อ่าคุณก็พยายามโฟกัสฝึกอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อ่าสมมุติว่าจะเป็นจากจาก D ไม่จะไปหา G จะต้องสไลด์ตรงไหน อย่างนี้ก็ได้ ก็คือเอาใส่สอง fret ที่หนึ่งมาสามนะครับ อ่าสไลด์ขึ้นแล้วก็อ่าลูดลูดลงแล้วก็ลูดขึ้นไปถลายขึ้นไป แล้วก็มา G อย่างนี้ก็ได้ ตอนแรกก็อาจจะเล่นเป็น D ไม่เนก็ อ่าแล้วก็โซโล่อ่าแล้วก็เล่นบรรเลงไปนะครับไล่เรียงโน้ตไปพอจะจาก D ไม่จะไปหา G ก็ อย่างนี้ แล้วก็ไป G พอจาก G จะไปหา C ทีนี้ คุณเอาลูกเดิมยังได้เลยนะฮะลูกเนี้ย เนี้ย เราเอาลูกเดิมเนี่ย มา C ก็ได้พอจาก C จะไปหา G เอาลูกเดิมยังได้ไม่ได้ฮะถ้าไม่มองว่ามันจำเจเกินไป อ่ากลับมา G ได้แหละแต่ถ้าคุณมองว่าเอาลูกเดิมเยอะเกินไปแล้วว่าสามลูกแล้วนะอ่าสามคอร์ดแล้วเนี่ยเอาอย่างนี้ก็ได้ อ่าใส่สาม fret ที่สองลงมาสี่ อย่างนี้ก็ได้นะฮะ อ่าแล้วก็ อย่างนี้ หรือว่าจะเป็น อ่านะครับให้คุณไปลองฝึกอยู่แบบนี้เสียก่อนพอได้คล่องเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็ลองเอามาร้อยเรียงนะฮะถ้าร้อยเรียงมาปุ๊บมันก็จะดูไพเราะกว่าฝึกทีละลูกทีลูกใช่ไหม เห็นไหมฮะก็ทำให้การเล่นคอร์ดแบบพื้นๆนี่ก็มีสีสันไปด้วยนะครับแต่ทั้งหมดทั้งปวงมันก็อาจจะไม่เหมาะกับมือใหม่นะฮะจะต้องเหมาะกับคนที่เคลื่อนไหวนิ้วในการจับคอร์ดในการเกาสายได้แม่นยำแล้วก็คนที่ พยายามที่จะคิดต่อยอดไปอยู่ตลอดซึ่งวันนี้ผมได้เปิดผนึกความคิดไปแล้วนะฮะว่าถ้าจับคอร์ดแล้วจะต้องเอาการสไลด์มาด้วยเนี่ยไม่ต้องจับเป็นฟอร์มคอร์ดถ้าคุณคิดยึดติดแค่ในฟอร์มคอร์ดคุณจะไม่มีทางสไลด์เลยเลยนะฮะตามจริงแล้วมันก็จะมีวิธีสไลด์อยู่สองแบบนะครับที่ผมพูดในคลิปนี้ก็คือเป็นการสไลด์มาจากโน้ตแรกเลย อ่าเป็น D ไหมนะฮะหรือจะเป็นการสไลด์ก็คือพอเล่นคอร์ดจบไปแล้วเนี่ยอ่าแล้วก็จังหวะที่จะไปเปลี่ยนสมมติว่าจาก D เนี่ยเราก็อาจจะไล่เรียงโน้ตไปพอเราจะเปลี่ยนเป็น G เนี่ยเราอาจจะใช้การสไลด์ประมาณสามโน้ตสุดท้าย อย่างเงี้ย อ่านะครับแต่จะไปสไลด์แค่ตรงหัวห้องอย่างเดียวอ่าไม่ใช่จะไปสไลด์ตรงปลายห้องอย่างเดียวเนี่ย มันก็ มันดู มันอยู่ยังไม่สุดนะถ้าอยากให้สุดก็คือจะต้องมีทั้งโน้ตประมาณสามตัวสุดท้ายเข้ามาหรืออาจจะเป็นโน้ตแรกเลยเหมือนอย่าง D ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยที่ผมสาธิตดูก็คือผมสไลด์จาก fret ที่หนึ่งลงมาสามเนี่ย แล้วก็ผมก็สไลด์ขึ้นไปก็ได้หรือจะไม่สไลด์ขึ้นไปก็ได้แล้วแต่ หรือคุณจะเอาโน้ต A มาใส่ถ้าถ้าทำนองมันได้นะครับแต่ทั้งหมดทั้งปวงแล้วเนี่ยจะชอบไม่ชอบมันมันมันอยู่ที่เขาเรียกว่าอยู่ที่รสนิยมส่วนตัวนะฮะว่าเราชอบโน้ตที่เพิ่มเข้ามาไหมแม้ว่ามันจะเป็นโน้ตที่กระจายอยู่ในสเกลที่เราเล่นก็ตามนะครับแต่ถ้าโดยรวมเนี่ยถ้าฟังแล้วมันมันไม่เข้ากันเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปเอาก็ได้นะครับไปไปอาจจะพอสิ้นสุดแค่ตรงนี้ก็ได้ อ่าไม่ต้องลงมาอย่างนี้ก็ได้นะครับถ้าลงมาปุ๊บมันก็จะมันจะทำให้มันดูหลุดออกไปเกินไป นะฮะนั่นก็พิจารณากันเองนะครับโอเคครับ